กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส ผมเจกกวนอูครับวันนี้ก็ มีเวลาว่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนู น้ำพริกกะปิครับผม ง่ายๆนะครับในวันหยุดนะครับชิวๆก็อยู่กันที่ บ้านสวนไทรน้อยนะครับ ไม่บอกพิกัดนะครับตามนี้นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่นะครับพวกพริกมะนาวอะไรนี่นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ กะปิกะปิเราย่างมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับเราย่างมาแล้ว ย่างมาเรียบร้อยนะครับหอมฉุยนะ มาเรามาเริ่มกันเลยครับผมไม่รอช้า อ่ากระเทียมก่อนเลยครับผม ไอ้นี่มันกระเทียมใหญ่นะครับเตาะเตาะไปแล้วเดี๋ยวก็เอามาเอาเปลือกออกนะครับมันเปลือกมันแข็งนะครับ กินไม่อร่อย ก็สำหรับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดีนะครับก็ เป็นกำลังใจให้พวกทหารนะครับ ที่รบอยู่แนวหน้าด้วยนะครับผม สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดีช่วงนี้ นะครับมีแต่เรื่องเครียดๆอ่ะพริกลงไปนะครับพริก อ่ะ คลิปสั้นก็ยังเป็นคลิปอ่าเกี่ยวกับอาหารอยู่นะครับเพื่อนๆยังเป็นคลิปเกี่ยวกับอาหารอยู่ร้านอาหารที่น่ากินอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้ผมเว้นไม่ค่อยได้ลงเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะเป็นข่าวอ่า ลบกันมากกว่าผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะครับรู้ว่าเพื่อนๆติดตามข่าว อ่าสงครามระหว่างเรากับเขมรอยู่นะครับก็เลยไม่ได้ทำก็ช่วงนี้เห็นเขาหยุดยิงกันแล้วผมก็มาทำให้เพื่อนๆดูต่อนะครับ สำหรับคลิปวัดก็คงยังไม่ค่อยได้ไปนะครับเพราะว่าสีกากบกวาดไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ ผมพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วเดี๋ยวผมไลฟ์สดเลยแล้วกันครับ นะ จะไปทำคลิปวัดก็แม่ช่วงนี้ ไม่อยากเข้าไปเข้าไปแล้วเดี๋ยวหาเราไปจับผิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่อยากเข้าไป ตำให้แหลกเลยนะเพื่อนนะคลิปนี้ก็จริงๆก็ อยากมาคุยกับเพื่อนๆนะครับไม่ค่อยได้ออกคลิปมานานแล้วนะครับไม่ไม่ได้ทำคลิปยาวมานานแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ยาวหน่อยแล้วกันนะครับ ตีกันให้แหลกไปเลยเพื่อน อ่ะนี่นะครับ แหลกดีไปที่เรียบร้อยนะครับก็ กะปิครับผม ลงเลย นี่ นี่กะปิเรานะครับ ย่างมาแล้ว หอมฉุยนะครับ ย่างมาแล้วย่างมาแล้ว ใส่ลงไปครับ ตวงมาแล้วด้วยอืม ใส่ลงไป ตาลปี๊บครับผม น้ำพริกกะปิต้องน้ำตาลปี๊บนะครับ เข้ากัน บีบีมันนะครับบีบี ผงนัวครับอย่าลืม ก็นิดหน่อยพอครับ มะนาวลงเลยนะครับมะนาว นี่ดูมะนาวต้นที่บ้านนะครับเป็นไง ไม่มีเม็ดเลยครับใสๆเลย อืมบีบมะนาวลงไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยอกขยอกขยอกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันเป็นไงบ้างครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ตั้งแต่มีสงครามมาอะไรบ้านเราเงียบมากครับ ถนนหนทางอะไรการค้าการขายอะไรเงียบเงียบแบบ แปลกไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะดีขึ้นนะครับบ้านเรานะ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่อะไรก็ทนอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆอย่าไปไว้ใจมันนะครับ เพราะถ้าไว้ใจมันเนี่ยเดี๋ยวมันยิงตูมเข้ามามันแก้ไขกันไม่ทันนะครับเพื่อนเดี๋ยว ลำบากกันอีกนิดนึงก่อนนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านกันนะครับเป็นห่วงทุกท่านเลยนะครับ มันยิงไม่เลือกนะครับมัน จิตใต้สำนึกความเป็นคนมันไม่มีพวกนี้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรมันโละหมดมันนั่นนะครับก็ ทนลำบากกันอีกนิดนึงก่อนครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนผมอยู่กันทรลักษ์อะไรอยู่ทางนู้นเยอะเลยนะครับพวกลูกศิษย์ลูกหาอะไรผมนะครับทางนู้นเยอะเลย ก็บอกปลอดภัยดีนะครับ ทหารเขาเข้ามาดูแลถือถือว่ายังทันเวลานะครับ ถือว่ายังทันเวลาเราไม่ได้สูญเสียอะไรเยอะนะครับ ยังได้อยู่นะครับ อ่ะ เริ่มเข้าเนื้อ หอมฉุยเพื่อนๆเลย ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงครับเพิ่มมะนาวนิดนึง ไปกดมะนาวเพิ่มเพื่อนไม่เปรี้ยว นะครับอ่อนเปรี้ยวนะปีมันต้องเปรี้ยวหวานเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วก็เผ็ดตามตัดปลายนิดนึงนะครับ ครกใหญ่นะครับผมตามครกใหญ่ กินกินหลายคน อ่า อืม ล้าวลานเพื่อนๆได้แล้วนะครับ ผลงานน้ำพริกกะปิของผมวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราลากันไปเท่านี้นะครับก็ ถือว่าเป็นคลิปแก้เหงาแล้วกันครับแวะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ อืม เดี๋ยวตักกลับไปกินบ้าน เจอที่บ้านครับผม